ข้อ 12เดี๋ยวเตรียมตัวข้อ 12 เมื่อก่อนพี่ทำแล้วยากมากเลยข้อ 12อ่ะ แล้วเมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองสอนเรา
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ตอนนี้ก็ต้องเล่นแล้วใช่ไหมจังหวะนี้
พี่คิวเจอข้างนอก เออ เร็ว จะลอง คนเดียว
ทุกคนเดี๋ยวรอนางฟ้าแป๊บหนึ่ง
เสียงดังไหม
ลองทำข้อ 12รอก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เขียนโจทย์รอก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็น
เกรงใจอ่ะ
พี่น้ำรอได้
เกรงใจพี่น้ำ
มันแค่หลอกเฉยๆข้อนี้
จริงอ่ะ
ก็หนูโดนน้อง
แต่กุ้งนี่เต็มใจนะ
มาเลยมาเลย ไหนเงินเท่ากับเอาเออ
หลอกเลยแต่ให้เงินด้วยนะ
หลอกอะไรอ่ะหลอกอะไรอ่ะ อุ้ย
หลอกให้เงิน เลย
พี่ตาเดี๋ยวเร็วเขารับมาได้ เขารับมาได้
ของจริง
คนหัวเราะพี่ตา
โจทย์บอกว่า ค่าเฉลี่ยเท่ากับมัธยฐานก็คือ x bar เท่ากับอะไร me อ่ะ x bar กับ me มีค่าเท่ากันอันที่โจทย์ให้มา ก็ ข้อนี้มี99ตัวแสดงว่าตัวแปร n เนาะ n เป็น99แล้วขั้นตอนแรกก็คือ ทำตามที่โจทย์ให้เลยนะโจทย์ให้ว่า x bar กับ me มีค่าเท่ากันนะ เขาให้ว่า x bar กับ me มีค่าเท่ากัน x bar ก็คือเอาทุกตัวทำไมกัน บวกกันและหารด้วย99นะเพราะว่ามี99ตัว ก็เป็น x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 98 x 99แล้วหารด้วย99ทีนี้ me เนี่ยมันคือ ตัวตรงกลาง ซึ่ง ในกรณีที่จำนวนข้อมูลมันเยอะมากๆเนี่ยเราอาจจะไม่ชัวร์ว่าตัวตรงกลางคือตัวไหนวิธีการก็คือ มันจะมีสูตรที่หาตำแหน่งนะ พี่ย่ออย่างนี้นะตำแหน่ง me วิธีการหาว่ามันอยู่ตัวไหนนะสูตรก็คือ n บวก1ส่วน2อันนี้เป็นวิธีการหานะว่ามันอยู่ตัวไหน ถ้าค่าน้อยๆอย่างข้อมูลมี5ตัวไงก็ไม่ต้องหา n ก็เป็น99เนาะ บวก1หาร2ได้100หาร2ได้แหละ50 50นี่ไม่ใช่ค่า me นะเป็นตำแหน่งย้ำอีกทีหนึ่งเป็นตำแหน่ง หมายความว่ามันอยู่ตัวที่ไหน ตัวที่50เราก็ย่อเป็น x 50นะเพราะตัวแรกก็ x 1ตัว2ก็ x 2เอาทันหมดนะ แล้วเราทำเต็มที่ได้แค่เอา99อ่ะย้ายขึ้นไปคูณ มันก็จะกลายเป็น x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆ ในข้อมูลชุดนี้มี x 50ด้วยไหม เนี่ยเอาไม่มีหรอ มีใช่ไหมอยู่ตรงกลางนะมีตัวเดียวมีตัวเดียว
จะย้ายแล้วจะย้ายแล้วก็เลยมี
อะไรจะย้ายแล้ว
ย้ายแบบ
พี่เขียนแจกแจงให้ดูเพราะว่ามันจะมี x 50อยู่ตัวหนึ่ง แล้ว เอาย้าย99ไปก็เป็น99คูณ x 50ทีนี้เราก็ย้าย x 50อะมาทำอะไรได้ มาลบ พอย้าย x 50มาลบอะไอ้ฝั่งเนี้ยจะเหลือเป็น98 x 50แล้วข้อมูลเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ชุดก็คือเป็นชุดแรกที่ก่อน x 50ก็คือจะเป็น x 49และอีกชุดหนึ่งก็คือ x 51ถึง x 99งงไหมเนี่ยมันก็จะเป็น x 1บวก x 2ไปเรื่อยๆ x 48และ x 49แล้วอีกข้อมูลอีกชุดหนึ่งไอ้ x 50อ่ะไม่มีแล้วพอย้ายไปลบก็ตั้งแต่ x 51 x 52ไปเรื่อยๆถึง x 98 x 99ก็จะกลายเป็นเท่านี้แทน แล้วเท่ากับ98 x 50จดมาเท่านี้ก่อน ตอนแรกมีทั้งหมด x 1ถึง x 99อ่ะมี99ตัว แต่ว่าพอเราย้าย x 50อ่ะย้ายไปลบเนี่ยมันก็ต้องเหลือ9แหละ98นะมันจะเหลือ98ตัวแล้วพี่จับเป็น2กลุ่มมาแสดงว่า x 1ถึง x 49อ่ะอันนี้ก็จะมีกี่ตัว49ตัวอันนี้แน่ๆ49ตัว ไอชุดหลังก็ต้องมีกี่ตัวด้วย49ตัวเพราะว่า49กับ49บวกกันได้98แล้วไปบวกอีก1ที่เป็น x 50ก็จะได้99พอดี เอาเท่านี้ก่อนเอาให้ไม่งงเท่านี้
มันไกลกุ้ง
อะไรมันไกล
ไป
ตก
พูดได้นะฝันดี
มันมีบอกภาษาอังกฤษบอกใช่ไหม
อุ้ยไปเรียนมาแล้ว เออนะ ไปเรียนมาแล้ว เออเรียนแล้วก็สอนมา
เฮ้ย
เอามาสอนด้วย
กุ้ง
คนที่ต้อง
วันละ
ตอบเลย
เอาตอบเลยเหรอ ตอบข้อไหน
สาม
เอาทำไมอ่ะ เอา มีการดูเฉลยไว้
เก่งเก่งเก่ง เก่ง
เก่งมากกล้ามาก
นาย
ทำเสียงก็คือนี่พี่ดาวขออีกที
ฮะ
เทคขออีกเทค
อะไรนะ
ทำเสียงก็คือ
คือก็คือเหมือน
มันเหมือนใช่ไหม
เหมือน เดี๋ยวนึกก่อน มันจะเป็นจังหวะที่เก่งมากเก่งมากเนี่ยมีเขย่าไหล่อะเก่งมากเก่งมากใช่ไหมใช่ไหมเขย่า เก่งมากเก่งมาก
เสียงเหนื่อยหน่อย
จะหมดลมหายใจ
มันก็เป็นเก่ง
นี่คือ ดูไม่ต่ำกว่า10 รอบอะจำได้เลย
พี่ดาวทำคือว่า
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเรื่องจะสอน
เก่งมากเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมมาแล้วแฟนตัวยงแฟนตัวยง
ไม่ซ้อม
แฟนตัวยง
ลาวไม่เก่งเลย
โจถามว่าข้อใดถูก
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ไปเผยแผ่
โอ้ยโดนแน่นอนนะ
คุกคุกคุก
ไปอัดวิดีโอหน้าจอ เพื่อจะได้เข้า
ข้อหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนอัดออกมาให้อ๋อ
ซิกมา i เท่ากับ1ถึง49 xi เท่ากับ ซิกมา i เท่ากับ เฮ้ย มันพิมพ์ผิดนะ ต้องเป็น 51ถึง99แล้วเอาแก้ให้พี่หน่อย มันลืมเลข9ตัวหนึ่งนะเติมเลข9ไปที่ช้อยที่1เดี๋ยวแก้ก่อน แล้วเขาถ้าช้อย1ถูกอ่ะไอ้สองข้างเท่ากันนะแล้วซิกมาคือผลบวก ไอ้ข้อนี้ก็ตั้งแต่ x 1 x 2ไอ้ด้านซ้ายก่อนนะไปเรื่อยๆถึง x 48 x 49ส่วนด้านขวาก็เริ่มตั้งแต่ x อะไร x 51 x 52ไปเรื่อยๆถึง x 98 x 99เอางี้ เราว่าเท่ากันได้ไหม ไม่ได้เนาะเพราะว่า ข้อมูลเขาบอกว่ามันเรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่า x 1เนี่ยต้องมีค่าทำไมสุดน้อยสุดอ่ะ1น้อยสุดลองมา2 3แสดงว่าด้านซ้ายเนี่ยยังไงบวกกันก็ต้องน้อยกว่าอะไร น้อยกว่าด้านขวาอยู่แล้วเนาะแสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบว่า ผิด ตอบว่าผิด เพราะว่ามีคำว่าจากน้อยไปมากค่ะมีคำว่าจากน้อยไปมาก ข้อ 2ข้อ 2เดี๋ยวข้อ 2 ซิกมา i เท่ากับ1ถึง49ของ x 50ลบ xi เท่ากับ ซิกมา i เท่ากับ51ถึง99แล้วด้านในเป็น50ลบ xi ไอตัวที่แทนก็คือต้องเป็นค่า i อย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายตัวแรกแทน i เป็นเลขอะไร เลข1อ่ะมันจะกลายเป็น x 50ลบ x อะไร x 1ตัวแรกเนาะตัวแรกเราดูก่อนนะเป็น x 50ลบ x 1ตัวถัดมาซิกมาคือผลบวกถัดมาต้องแทน x เป็นเลขอะไรต่อ เลข2ก็กลายเป็น x 50ลบ x 2แล้วไปเรื่อยๆไอ้ก่อน49ก็ต้องเป็น4อะไร48ก็เป็น x 50ลบ x 48แล้วไปบวกกับ x 50ลบ x 49อันนี้คือเฉพาะด้านซ้าย แล้วจดมาตามนี้ก่อน กุ้งไปบอกครูว่าหนูเพิ่งมาจากวาลินบอกงี้ หนูเพิ่งมาจากบ่อกุ้งไปบอกเลย ครูคะหนูเพิ่งมาจากบ่อกุ้งค่ะ
ไม่เอาเลยค่ะสีคือ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มันของใครอ่ะปุ๊บ
<laughs>
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าไปเรื่องจริง
ใช่
เอะอะชวนเด็กนอนชวนเด็กนอน
ภาคผู้เยาว์
ถ้าทำเป็นผู้เดียว
เอา
ก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
เขาเต็มใจวะ
พระผู้เยาว์วงเล็บเด็กนอก
เด็กน้อย
นี่เขาจะฆ่ากู
เฮ้ย ตาร้าน
ไม่โกงเลย
ถัดมาด้านขวาด้านขวาก็ตัวแรกต้องเป็น x 50ลบ x อะไร
ไง มันเป็น
เออ
หา
x 51 x 1เป็นอะไร x 51เพราะว่ามันเริ่มต้นด้วย51ไอ้ก้อนถัดมาก็จะเป็น x 50ลบ x 52แล้วไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ไอ้ก่อนตัวสุดท้ายก็ก่อน99ก็เป็น9อะไร98อะลบ x 98แล้วก็ x 50ลบ x 99ซึ่งข้อนี้ เขาเช็คว่าซ้ายกับขวาเนาะแต่พี่เขียนเป็นบนกับล่างเนาะ ถ้าข้อนี้ถูกนะครับว่าซ้ายกับขวาต้องทำไมกัน
เอา
แต่ว่ายังไงผิดแน่นอนเพราะว่าไอตัวที่50อ่ะก็ต้องมากกว่า1อยู่แล้วเนาะก็ไอเนี่ยคือค่าบวก แสดงว่าไอ้ก้อนด้านซ้ายทั้งหมดเนี่ยค่าต้องเป็นบวกนะค่าต้องเป็นบวกทั้งหมดเลย นะ x 50เพราะว่าเขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากแต่ว่าไอ้ก้อนด้านขวาเนี่ยมันเอาตัวที่50ไปลบตัวที่51มันต้องทำไมกว่า น้อยกว่าต้องติดอะไรติดลบแสดงว่าด้านซ้ายค่าเป็นบวกหมดเลยด้านขวาค่าเป็นลบหมดเลยแล้วบวกกับลบมันไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้วข้อนี้ก็เลยผิด โอ้ถ้าให้เป็นการบ้านนี่ไหวไหมในข้อนี้ <laughs> เฮ้ยอยากสอนอีกหน้า15อีกอะวันนี้แผนมาว่าต้องสอนให้จบหน้า15ดูแล้วจะผิดแผน กุ้งอันนี้ชวนคุยไม่งั้นนะ
เต็ม
นี่
เต็มแล้ว
<laughs>
ยาก
เดี๋ยวนี้
ทุกคน
หา ซิกมา i เท่ากับ1ถึง49แล้วด้านบนเป็น50แล้ว x 50ลบ xi
เรื่องข้อสอบก็ ก็เลยเท่ากัน
ไม่เชื่อ
เชื่อ อะไร เอา ที่แล้ว เออ ข้างบน
อ้าว50เลยไหมกุ้งชวนคุย
ร้อน
วี
โหซีสินะ โห
ก็จาก ข้อที่3มันก็เหมือนจากข้อที่2ซึ่ง เราต้องเขียนใหม่แต่ว่าพี่ขี้เกียจพี่ก็จะ
โกงรู้สึกเกลียด
เปลี่ยนเป็นแอปเลยไม่ได้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นแอปเลยจากวงเล็บ
ดูก๊อปปี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ก็จะกลายเป็นแอปแทน
ไม่แฟร์
ไอ้นี่พี่ก็ขอเปลี่ยนเป็นข้อ3อย่างนี้แล้วกันนะจะได้แบบว่าดูเนียนๆหน่อย
ไม่แฟร์เลย
<laughs>
ตีกันหมายถึง
เคยคิดดีกว่า
ก็เปลี่ยนจากวงเล็บเนาะเป็นแอปแบบที่กุ้งแนะนำมาพี่ก็เลยได้ไอเดียที่ว่า
ถูกเลยทำไม
ขี้เกียจเขียนใหม่
บอกกันนั่งหัวใส่แอปครั้งเดียวได้ไหมคะ
ฮะไม่ได้
เอา
<laughs>
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย พยายามสั่ง อ่ะมันตกอยู่ว่าขอแข่ง ไป อุ้ยไม่มีต้องเอาพื้นที่ นี่
ก็
น่ะก็จะเป็นแบบนี้แทน แล้วข้อ3เนี่ย ที่มัน เท่ากันเดี๋ยวให้เราจดก่อนเพราะว่าเราลอกใหม่ อธิบายแบบที่เข้าใจง่ายสุดอย่างนี้ดีกว่า ถ้า ทำวิธีตรงค่ะพี่เพิ่งคิดออกถ้าทำวิธีตรงก็คือ เราต้องเช็คก่อนว่าไอ้นี่คือวิธีตรงนะแต่ว่าเราฟังเฉยๆไม่ต้องจดเพราะว่ามันจะดูยุ่งยาก วิธีตรงก็คือ ในแอปเป็นค่าบวกถอดได้เลย ไอเนี้ย x 50ลบ x 1เป็นค่าบวกอันนี้ก็ถอดได้เลยตัวนี้ถอดได้เลยแต่ว่าพอไอ้ก้อนด้านขวาใน x 50มันน้อยกว่า x 51มันเป็นลบมาต้องกลับเครื่องหมาย ไอ้นี้ต้องกลับเครื่องหมายถอดแล้วกลับเครื่องหมายแต่วิธีลัดอีกอย่างหนึ่งที่พี่แนะนำก็คือ เขาบอกว่า x 1 x 2 x 3ไปเรื่อยๆถึง x 98 x 99เนี่ยมันเรียงไม่เรียง
เรียนแล้ว
เรียงแล้วจากน้อยไปมากวิธีการง่ายๆก็คือสมมุติตัวเลข ใช้การสมมุติตัวเลขเข้าไปซึ่งตัวเลขที่พี่สมมุติก็พี่จะแทนไล่เลย x 1ก็เลข1 x 2เลข2 x 3เลข3ไปเรื่อยๆ x 98ก็คือ98 x 99ก็คือ99แต่เขาต้องกำหนดคำนี้มาไม่งั้นสมมุติไม่ได้ แล้วข้อนี้ง่ายเลย มันก็กลายเป็นว่า x 50ก็คือ50 50ลบ1ได้ 49ถัดมาก็เป็น 48แล้วอันนี้ด้านซ้ายเนาะไล่ไปเรื่อยไอ้นี้ได้2แล้วก็เป็น1มันก็เลยมองกลับกันเป็นว่ามันก็คือ1บวกกันจนถึง4อะไร49อันนี้คือด้านซ้าย เดี๋ยวพี่ให้จดนะ แล้ว มันต้องเช็คว่าเท่ากับด้านขวาหรือเปล่า ตัวแรก50 50ลบ51จะได้ลบ1แต่ว่ามันถอดแอปมันติดแอปอยู่ต้องได้ค่าอะไร ค่าบวกก็ได้เลข1ไอ้นี่ก็เป็น50ลบ52ก็ได้ลบ2แต่ถอดแอปมาเป็นค่าบวก แล้วไปเรื่อยไอ้ก่อนตัวสุดท้ายก็50ลบ98ก็ต้องได้ลบ48แต่ว่าถอดแอปมาก็เป็นค่าบวกอีกตัวหนึ่งก็เป็นบวกอะไร49มันทำไมกัน เท่ากันก็เลยตอบช้อย3